คนห้อยหลวงปู่ทวดแคล้วคลาดปาฏิหาริย์จริงไหม
ลูกผมทุกคนห้อยหลวงปู่ทวดทุกคนเก็บศพไม่เคยเจอหลวงปู่ทวดอยู่ในคอคนตายเลย
ไม่เคยเห็นตายโหง
เพราะเราเคยเห็นปาฏิหาริย์มีคนตกน้ำไม่ทำไมเด็กมันลอยวะ มีห้อยหลวงปู่ทวดไม่แตก
มีเยอะขนาดไหนพี่ป๋องตอนนั้น
มีเป็นพัน
เป็นพันวง ของปู่ทวดนี่เป็นคนใครเป็นคนแบบเปิดตำนานปู่ทวด
ปู่ทวดเขาดังมานานแล้วเขาดังมาตั้งสมัยที่สร้างนั่นแหละเพราะว่าคนสร้างก็ไม่ธรรมดาคนสร้างก็เป็นถึงขนาดไปขอแล้วอาจารย์ทิมเขาอยู่ท่านก็นิมิตว่าให้สร้างอาจารย์ทิมท่านมองการไกลท่านเสียปี05น่าจะเสียปีนั้นพอเสียปุ๊บท่านสร้างพระไว้พันองค์ทำพินัยกรรมไว้เขียนไว้ว่าให้วัดนาประดูเพื่อสร้างกำแพงวัดนาประดูองค์ละ1 บาท500 องค์เขาสร้างไว้พันองค์อีก500 องค์ให้วัดบางขุนพรหมนอกวัดเอี่ยมวรนุชรู้สึกว่าให้บางขุนพรหมนอกอีก500 องค์ท่านเป็นคนมองการไกลและเป็นคนชอบช่วยวัดซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2506 หรือไงแล้วท่านมาสร้างวัดมะฟิดเนี่ยคือวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยไฟไหม้ท่านก็มีหลวงปู่ทวดเห็นไหมวัดปราสาทมีหลวงปู่ทวดสร้างไว้หลวงปู่ทวดก็เอาจากอาปาเช่เนี่ยกดเป็นเนื้อผงแล้วเตารีดเนี่ยกดเป็นเนื้อผงพิมพ์ใหญ่สีขาววัดปราสาทสีขาวจะแพงตอนนั้นมีมวลสารเก่าด้วยคือช่วยสร้างวัดวัดไฟไหม้แล้วครั้งหนึ่งแกเดินทางไปพิจิตรอาจารย์ทิมสหายของท่านเป็นคฤหัสถ์อยู่พิจิตรชื่อครูวิเชียรนันทนพิบูลครูวิเชียรดำริจะสร้างโบสถ์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่พิจิตรโบสถ์หลังนั้นสมัยก่อนเนี่ยสร้างน่าจะ 3-4 แสนบาทอาจารย์ทิมนั่งรถไฟจากใต้ไปเอาพระหลวงปู่ทวดเนี่ยหลังหนังสือกับเหรียญปี04เหรียญเสมาเหรียญกบแล้วก็มีหลังเตารีดแล้วก็มีปั๊มซ้ำด้วยใส่ลังกระดาษไปมอบให้กับครูวิเชียรว่าให้เลี่ยไหลหาปัจจัยสร้างอุโบสถแต่เสร็จแล้วครูวิเชียรเลี่ยไหลได้เงินสร้างอุโบสถเรียบร้อยแล้วพระยังอยู่ที่บ้านอันนี้ผมไปเจอพระชุดนี้ตอนนั้นผมก็ได้มาเยอะมากสมัยก่อนเนี่ยไปขายป่ายับเนี่ยอยู่ที่ประตูน้ำพันทิพย์สมัยก่อนสุดพระอยู่โน่นไป3กล่องนี่องค์ละ 1,800 ตรงนี้พี่เอานะฝาดเข้าห้องหลังดำไม่ยังมีบังคับสมัยก่อนองค์ละ 1,800 ไอ้หลังหนังสือเนี่ย
แบบไหนฮะตัวอย่างนิดนึงของแบบนี้
เนี่ย แบบนี้เมื่อก่อน 1,800 เดี๋ยวนี้โอ้หลายหมื่นเราก็แจกเข้าไปไม่รู้จะขายใครทั้งแจกทั้งขายทั้งแถม
เมื่อก่อนกองขายองค์ละแค่ 1,800 กี่ปีแล้วครับ
น่าจะ20 กว่าปีสมัยพี่ป่าอยู่ที่พันทิพย์ผมก็เอาไปให้แก3กล่องแล้วผมไปขายตามงานประกวดนี่เยอะนะผมไปงานประกวดเนี่ย
มีเยอะขนาดไหนพี่ป๋องตอนนั้น
มีเป็นพัน
เป็นพันวง
ได้มาเป็นพันเพราะว่าบ้านเนี้ยลูกเขาตกมาถึงลูกเขาแล้วเราก็ไปได้แลกได้พระมาเยอะเป็นที่งานเขารู้เลยในวงการพระรู้ดีว่าผมมีเยอะมาก่อนแต่ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะต้องมาซื้อกลับมาซื้อองค์ละหลายหมื่นนะเล่าให้ลูกฟังว่าเนี่ยถ้ารู้ว่ามีค่านะเราเก็บไว้ทุ่งมันทุ่งพระดิบสมัยก่อนได้มาในกรุงเทพยังขายไม่ได้ไปอยุธยาไปหาพี่โกวิทจิตตั้งมั่นเป็นเซียนพระรุ่นเก่าตอนนี้อายุมากเขารุ่นเดียวกันกับพวกป่ายับพวกเฮียอ้าสุพรรณอ้าวพี่เอาไปขายแกก็เอาไปหาดใหญ่แกจะเป็นคนเล่นหลวงปู่ทวดขึ้นลงคนได้หลวงปู่ทวดเนื้อว่างก็จะขายแกสวยๆเราก็เอาไปให้แกขายสมัยนั้นก็ขายองค์ละหลักพันเนี่ยกว่าจะขายได้แหวนนี่ได้มาแหวนแต่ก่อนขายองค์วงละ600 500-600เอง
แหวนปู่ทวด
มีแหวนผู้หญิงกับแหวนผู้ชายเนี่ยเป็นแบบรูปหน้าหลวงปู่ทวดก็ให้แกก็ได้ตังค์มาพอหมุนเวียนใช้จ่ายสมัยก่อนซื้อพระก็ต้องซื้อไป ขายไปอ่ะเราไม่มีทุนตอนหลังเนี่ยพอมีโอกาสมีทุนสะสมท่านเพราะว่าผมเป็นคนนับถือหลวงปู่ทวดลูกผมทุกคนห้อยหลวงปู่ทวดทุกคนห้อยตั้งแต่เล็กๆเพราะเราเคยเห็นปาฏิหาริย์เล่านี่คนจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรมีคนตกน้ำไม่ทำไมเด็กมันลอยวะมีห้อยหลวงปู่ทวดไม่แตงเราก็เลยเห็นคาตามาลูกทุกคนหลานทุกคนตอนนี้ห้อยเม็ดแตงหมดผมไปซื้อสมัยก่อนเม็ดแตงองค์
โอ้นี่
3,000 ผมซื้อใครรู้ไหมเฮียโบ้หาดใหญ่เนี่ยพูดเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยโบ้หาดใหญ่คือใครโบ้หาดใหญ่ตอนนี้แกไม่ได้มาเล่นไม่ได้ออกมาวงการแต่ลูกแกออกสมัยก่อนเฮียโบ้เนี่ยแกจะเก็บพวกหลวงปู่ทวดแล้วไปงานประกวดแกก็จะไปนั่งเฮียโบ้เนี่ยแล้วเราก็ไปซื้อแกทิ้ง10
ครับ ไม่รู้ไม่รู้จัก
เมตร20 เมตรสมัยก่อนซื้อเก็บ
นี่ใช่ไหมฮะ
สวยมาก
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้
ไม่เหลือแล้ว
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 โอ้ยสมัยก่อน
ในวงการไม่เหลือแล้ว
3,000 มาขายได้ 5-6,000 ก็ขึ้นมาเรื่อยตอนนี้เป็นหลักหมื่น
พี่ป๋องเขาที่บอกว่าคนห้อยหลวงปู่ทวดแคล้วคลาดปาฏิหาริย์จริงไหม
คืออย่างนี้ดีกว่าประวัติผมอยู่มูลนิธิหลายปีสมัยนั้นเก็บศพอยู่มูลนิธิร่วมบุญสุพรรณบุรีหลังจากออกจากโรงเรียนมาไปทีมสำล้อเสร็จแล้วไปอยู่รถเมล์ผมไปอยู่รถเมล์เนี่ยพี่น้องอยู่รถเมล์หมดสายท่าช้างกรุงเทพสุพรรณกรุงเทพผมก็อยู่รถเมล์ไอพี่ชายอีกคนเนี่ยมีทะเลาะกันที่สายใต้แล้วก็โดนตีเหมือนแบบเด็กสายเพชรบุรีกับสายสุพรรณตีพี่ชายก็โดนทุบทีแรกก็ไม่เป็นไรอยู่ๆเราไปเลือดพังแล้วก็เสียชีวิตแม่ก็ไม่อยากให้อยู่รถเมล์ก็ออกกันมาไปทำมาหากินอย่างอื่นไปค้าขายก็ออกกลับมาก็มาอยู่มูลนิธิร่วมบุญสุพรรณบุรีก็เก็บศพอยู่น่าจะอยู่มูลนิธิเนี่ยหลายปีเลยแหละแล้วเราก็ไม่ได้เชื่อพระเครื่องเพราะมันตายทุกวันคนมันตายหูห้อยพระปากน้ำมั่งหูยาเดินมาตายหูรถชนตายไม่เหลือแต่ไม่เคยเจอหลวงปู่ทวดอยู่ในคอพอเราเห็นเหตุการณ์มีประสบการณ์แล้วก็มาเห็นอีกเด็กตกน้ำมันลอยเว้ย
อืม อืม อืม
ก็เหมือนปาฏิหาริย์หลวงปู่ช่วยเราคิดนะเพราะว่าในคอเด็กห้อยหลวงปู่ทวดไปแต่งห้อมเลี่ยมพลาสติกไม่ได้เลี่ยมทองสมัยก่อนเลี่ยมไม่มีทองเลี่ยมเปล่าๆเด็กๆแขวนไว้คุ้มครองเฉยๆก็แล้วแต่เพียงแต่เป็นรูปหลวงปู่ไอ้เก๋แท้ก็ยังไม่รู้เราไม่เป็นผ้า
ใช่ สร้อยเสลดเด็กแขวนไว้อืมอืมอืม ใช่
อืมอืม
เข้าใจ
เราติดตามมาพอลูกมีลูกก็ซื้อเม็ดแตงให้ลูกห้อยเรามาอยู่กับหลานตอนนี้ยังห้อยกันอยู่ทุกคนเนี่ยเรียนจนอีกคนนึงเข้ามหาลัยและอีกคนนึงนี่ก็เนี่ยก็เรียนอยู่2คนก็ห้อยเม็ดแตงไปเลี่ยมเม็ดแตงมาให้
อืม
ครับ
ห้อยไว้ห้อยจนเด็กก็กัดมั่งแตกมั่งนะน้ำเข้าเหงื่อเข้าสบู่เข้าพังอะพังก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยเด็กอะด้วยความศรัทธาแล้วก็เชื่อว่าคุ้มครองลูกหลานเราได้เอานี่คือเราผมศรัทธาเลยนะเล่ากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่พ้นหลวงปู่ทวดนะหลายๆเหตุการณ์เนี่ยที่ผมบอกว่าพระหลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายคนเชื่อไหมไม่เชื่อก็แล้วแต่เก็บศพไม่เคยเจอหลวงปู่ทวดอยู่ในคอคนตายเลย
อืม
ไม่เคยเห็นตายโหง
คือแมลงวันไม่ได้กินเลือดเข้าใจแมลงวันไม่ได้กินเลือดหมายว่าตายแล้วเนี่ยอยู่ข้างถนนมั่งเลือดออกมั่งเมื่อปู่ทวดนี่แมลงวันไม่ได้กินเลือด
อืมอืม
เลือดไม่ตกยางไม่ออก
อืม
ไม่ได้กินเลือดท่านเหนียวแคล้วคลาดปลอดภัยผมว่านี่แหละอันตรายเราเนี่ยมาย้อนอดีตตอนเราเป็นเด็กไปยืนดูมายากลอยู่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ละ1 บาทกูอยากได้ใช่ไหม <laughs> ของเก๊นะพอเรามาอยู่วงการพระโอ้โหเฮ้ยมันเก๊นี่หว่าเมื่อก่อนไปนั่งลุ้นนะว่ามึงจะปล่อยงูจงอางมานี่โอ้โห
อืม ไอ้ที่แบบอับดุลเอ้ยอะไรอ๋อ
เราก็ชอบมาเดิมแล้วนะเนี่ยเรามารู้ตอนหลังว่าโอ้ไอ้มายากลที่มันค่ายกันเมื่อก่อนมันเก๋นี่ว่าเป็นเนื้อดินใช่ไหมที่มัน
อืม
อืมอืมอืม
กดแล้วก็มีตัวหนังสืออะจริงๆแล้วเนื้อว่านเนี่ยไม่มีเนื้อว่านมีอย่างนี้ไอ้เนื้อโลหะมีอย่างนี้แต่ว่าไอ้มายากลน่ะเป็นเนื้อดินแล้วก็เป็นข้างหลังเป็นยันตัวนี้
อ๋อ
ทีนี้มันไม่มีการสร้างมันมีจะสร้างปี2497แล้วก็จะมาสร้างอาจารย์นองวัดพระโคแล้วก็พวกปี14พอเรามาศึกษารู้ทำไมถึงมีหลวงปู่ทวดเยอะเพราะความชอบและศรัทธาแล้วก็รู้ปาฏิหาริย์ด้วยคือไม่ได้อยากไปเล่าโอ้อวดให้ว่าหลวงปู่ทวดมันแพงให้หลวงปู่ทวดเขาดีอะไรไม่ใช่จากประสบการณ์ที่ผ่านในกับตัวเองเลยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งไม่เคยมีหลวงปู่ทวดอย่างนี้มีตังค์แค่
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ อืม
6,000 แต่ซื้อหลวงปู่ทวดองค์หนึ่ง 3,000
มีตังค์ทั้งเนื้อตัว 6,000 บาท
แต่ซื้อหลวงปู่ทวดเนี่ยไปซื้อพี่โควิดจิตตั้งมั่นไม่มีปัญญาซื้อ
เห็นเนี่ยยังนั่งมองอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไม่มีปัญญาไอ้นี่เป็นหลักหมื่นนี่หลักหมื่นพวกนั้นหลักหมื่นไม่มีตังค์เอาว่าอาจารย์น้องก็ได้ว่าปี14
อืม
อืมอืม
อาจารย์น้ององค์นั้นพิเศษซื้อมีหลังโอวัลตินกดเป็นรูปภาษาอังกฤษโอวัลตินใช้กระป๋องโอวัลตินกดหลังไว้สมัยก่อนเขาทำพระเนี่ยเขาใช้มือกดบางองค์อ่ะเขาใช้กระป๋องโอวัลตินกดไอโอวัลตินติดข้างหลังองค์เนี้
เฮ้ย
ก็เดือนละ
ยเอาเนี้ย
Limited Edition
limited อีกเราก็เลือกจากร่วม100องค์เราได้องค์เดียวเราเลือกสวยที่สุดตังก็ไม่มีเลี่ยมทองก็ไม่มีเอางี้ดีกว่าไปใส่ตลับเหล็กใส่ตลับเหล็กก็เหน็บเลยภูมิใจมากได้หลวงปู่ทวดแล้วโอ้ชอบจังเลยพกไปก็อธิษฐานไปเรื่อยมีวันหนึ่งไปรับลูกขี่มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนทำมูลนิธิเงินเดือน
อืม
2,800 ซื้อมอเตอร์ไซค์
ครับ
Honda Dream คันหนึ่งเนี่ยผ่อน950 บาทต่อเดือนเงินเราก็เหลือน้อยนะเราก็ต้องซื้อเพราะรถคันนี้ต้องไปรับลูกไอ้ลูกสาวคนโตเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนจีนแฟนก็อยู่ก็ไปขับฝนแม่งตกนะยุงเล่าให้ฟังฝนตกเปียกลูกก็ลูกอยู่ข้างหน้าก็เปียกเอามาไว้ตรงกลางเมียก็อยู่ข้างล่างสอนไปเปียกหมดเลยไปถึงบ้านก็ถอดเสื้อหลวงปู่ทวดดึงออกมาก็นึกได้ถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงขอเลยมันเปียกหมดเลยลูกเมียก็เปียกลูกก็อยากได้รถกระบะหรือปิกอัพสักคันลูกเต้ามันจะได้ไม่เปียกไปละ
เออ
อืม
ก็ขอไปลงแรง
ขอเลยขอหลวงปู่ทวด
ได้
เอางี้เลย
ไม่รู้นี่ลุงยุงจะเล่าให้ฟังก็ขอไปตามเห็นเขาว่าขอได้ก็ลองขอดูตอนเช้าไอ้สอเจริญชัยในสุพรรณบุรีร้านขายสีสอเจริญชัยคุณไปสืบได้ชื่อไอ้จิวเพื่อนกันเข้ามาถึงเขาโยนกุญแจรถให้เรารถไอ้มาด้าฟาร์มารีสมัยก่อนเนี่ยแสนกว่าบาทมันโยนเอ้ยมึงเอาไปใช้เฮ้ยกลับมาไอ้ที่ไว้ที่บ้านแม่งคนยืมไปเลยน้ำมันหมดแม่งก็ไม่เติมไปจอดทิ้งมันก็รำคาญเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เอารถคันนี้มาให้ผมชื่อไอ้จิวเพื่อนกันมันก็ให้ผมเว้ย125,000นะป๋องวางมึงสองกูไม่มีตังค์นะกูก็ค่อยผ่อนนะเว้ยก็ให้มันเดือนหนึ่ง
อืม
5,000 7,000 หมื่นนึงมั้งตอนหลังเราไปอยู่กับเฮียอ้าเราก็มีรายได้เพิ่มที่บอกว่าผู้มีพระคุณเราได้รถคันนี้มาคันนั้นเป็นรถคันแรกของผมนะ
อืม
Family คันเล็กมาด้าเล็กๆโอ้โห
รถกระบะคันแรกในชีวิตที่ขอหลวงปู่ทวดไว้
คันแรก ได้คันนั้นก็ไปรับลูกไปโรงเรียนก็ไม่เปียกก็นี่คือปาฏิหาริย์เราถือว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่กูได้อ่ะกูได้
แต่มันเกิดอีกวันรุ่งขึ้นเลยนะ
แล้วที่พูดนี่ยังมีชีวิตอยู่นะคนที่ให้
พี่
เสร็จแล้วเราก็มาเล่นพระเราเล่นพระเราก็ศรัทธาในหลวงปู่ทวดมากยังไม่จบ
ผมขอเรื่องหลวงปู่ทวดนี่แหละวันเนี้ย
เอาอย่างเงี้ย
ยังไม่จบหลวงปู่ทวดนี่ยังไม่จบก็ดีขึ้นมาจาก Family มาเป็นนิสสันเซฟิโร่ล่ะไปไว้ไปใต้จะไปวัดหลวงปู่ทวดให้ได้ไม่เคยไปเลยชีวิตนี้เพราะท่านศักดิ์สิทธิ์นักหนาไม่เคยเล่าไปว่าเล่าไปขับเซฟิโร่ไปแม่งแอร์ผ่านเยอะ
อืม
ร้อนยิ่งไป
ขับไประหว่างทางแอร์พัง
เปิดกระจกวิ่งไปเลยไปถึงปัตตานีเพื่อนเนี่ยที่วิเศษโทรมาเฮ้ยมึงอยู่ไหนเฮ้ยกูอยู่ปัตตานีกูมาไหว้หลวงปู่ทวดสมภพวิเศษคนนี้ก็แบบเล่นผ้าคนนี้เก่งมากนะคมในฝักอยู่วัดหลังวัดนางในร้านขายผ้าไทยนิยมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคนเนี้ยก็โทรมาเฮ้ยกูมาเช่าหลวงปู่ทวดที่วัดเลยปี38นี่อยู่บนหิ้งเลยนะมึงเอาให้กูองค์หนึ่งเราว่าไงเฮ้ยมึงต้องเอาไปตั้งในที่สถูปเลยนะสมัยก่อนเราสตาร์กันมากมันยิ่งไอ้เพื่อนส่งมาด้วยโทรมาด้วยส่งเสิร์ฟอีกเพิ่มใหญ่เลยอยากได้ก็ไปเช่าสมัยนั้นองค์หลักพันนี่แหละทำไม่ได้นะก็ซื้อ2องค์ให้เพื่อนองค์หนึ่งถึงไปตั้งเลยตั้งที่สถูปหลวงปู่เอาไว้จุดประทัดด้วยเขารัตนานะหลวงปู่ไปอยู่กับลูกนะลูกตั้งใจมาไม่มีปัญญาไปซื้อไอ้ปี05 08แล้วแพงนี่แล้วก็เดี๋ยวนี้มีไอ้ปี03ไปยันปีสุดท้ายแล้วผมซื้อไว้ครบมีหลายชุดด้วยสมัยก่อนชุดหนึ่ง2 ล้านกว่านะไปซื้อเสร็จแล้วใส่รถกลับมาบ้านปุ๊บ
แฟนแท้
ภาวนาต่อหน้าหลวงปู่ทวดเลย
ต้องอย่างนี้สมัยก่อนถ้าไปวัดช้างให้จะเช่าอะไรก็ต้องไปตั้งตรงสถูปเพราะหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาว่าไม่ต้องเสกแค่เชิญหรืออธิษฐานเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เพราะว่ามีบัวรองรับเป็นพระโพธิสัตว์ท่านเนี่ยยังแบบอยู่ช่วยคนสมัยก่อนหลวงปู่ทวดก็ได้แต่ข่าวว่าเขาใช้เชิญเหมือนใช้ทรงอะหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะวัดพระโคอะไรที่แต่ก่อนเขาจะใช้แบบของทางใต้เขาจะใช้คนเรียกแบบทรงเนี้ยเราก็สัตว์เราก็เอามาแล้วมาถึงยังไงวะก็ไม่ได้สนใจก็เอาไปให้เพื่อนองค์หนึ่งทิ้งไว้ที่บ้านที่สุพรรณนะใส่อยู่ในลังมันจะมีลังแล้วก็มีถุงพลาสติกใส่ผูกเช่ามาแล้วก็เอาไว้เป็นอาทิตย์ไม่ได้บอกใครไปใต้มาแฟนก็ไม่รู้แฟนคนนี้บอกว่าเฮ้ยตัวเองเมื่อคืนฝันว่าพระองค์ดำๆหลังค่อมเลยแก่ๆบอกร้อนเหงื่อแตก
ถูกต้องอืม ครับเข้าใจ ครับใช่ใช่ อ่า อืม โอ้
เอ้าอยู่ในลังไงพอแกะมาดูแกะมาดูหลวงปู่ทวดปี38
อ๋อ
9 นิ้วซื้อมาถุงพลาสติกแล้วมันร้อนไงเหงื่อมันเต็มเลยไง
อืม อืม
ไปเข้าฝันแฟนว่าเนี่ยเอาศักดิ์สิทธิ์มา
อ๋อ
องค์สีดำด้วย
อ๋อ
ไปถามแฟนผมนี่ยังอยู่แฟนไม่รู้ว่าผมซื้อมาแต่ผมเอามาถึงบ้านผมก็อยู่ในลังเลยลังเขาจะมีลังใส่มาให้ทีนี้แฟนก็บอกว่าเฮ้ยท่านร้อนมาก
คือ โอ้อยู่ในลังเลย
อืม
ตัวเองพระอะไรโอ้ยหลวงปู่ทวดอยู่ในลังแกะมาดูแกะมาแกะพลาสติกมาโอ้โหเหงื่อเต็มเลยเปียกแฟนฉันมาบอกเราก็บอกอ้าวพระอยู่ในลังมาแกะดูนี่คือองค์นี้อยู่สมัยก่อนมีปูนข้าวอุดก้นอะไรเงี้ยเวลานั้นมันก็อ้บมาเราก็ไม่รู้ทำไมนั้นเราก็ซื้อมาเราก็เราด้วยความศรัทธายังไหว้บูชายันทุกวันนี้
โอ
อืม
ก็เอามา2องค์อยู่กับเพื่อนองค์สมภพพิเศษปี38ปี38ที่เขียนเขาเขียนไว้38มันพระเยอะสมัยก่อนไม่มีคนซื้อพระ
ครับ
อืม
เราไปเฮียอานี่ได้พระเยอะสมัยก่อนเราขายวัดเกตเนี่ยเฮียอาขายองค์ละ180,000เองไอพิมพ์ A 7ชั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้องค์ละ5 ล้านอ่ะก็ปู่ทวดแต่ก่อนเนี่ย1,800อ่ะเดี๋ยวนี้ 6-7 หมื่นอ่ะวอจุดเนี่ยสวยๆ80,000อ่ะก็เนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ยอธิษฐานได้เชื่อผมเหอะยังไงยุงต้องมีไว้เลยเพราะเราเรื่องเกี่ยวกับ
ผมเชื่อสุด เดินทางทำงานตรงนี้
เดินทางแคล้วคลาดทำงานแล้วอธิษฐานดีๆ
อ่า
ในเมื่อวันนี้เรามาคุยเรื่องหลวงปู่ทวดแล้วพี่ป๋องครับขออนุญาตนี่คือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ที่พี่ป๋องสะสมเก็บไว้ขอโชว์นิดนึงเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราไม่เป็นทางการองค์ที่แบบได้ยากองค์ไหนสุดหวงหลวงปู่ทวดที่พี่ป๋องหวงมาก
สุดยอด จริงๆแล้วหลวงปู่ทวดอะองค์นี้เดี๋ยวนะ
องค์นี้คือรุ่นอะไรครับ
เนื้อว่านปี2497นี่องค์นี้ซื้อแพงแต่ไม่ห่วงเดี๋ยวนะ
ไม่ห่วงเดี๋ยวผมกดต่อ บอกไม่หวงเดี๋ยวเช่าต่อนะ
นี่ องค์นี้ห่วงเพราะว่าอะไรรู้ไหมองค์เนี้ยไปขอซื้อเฮียอ้าสุพรรณซึ่งสมัยก่อนไปด้วยกันแกซื้อมาไม่กี่พันแกห้อยอยู่พี่พยับคำพันธ์เนี่ยขอซื้อแกตลอดองค์นี้สวยมากพิมพ์กลางลึกแต่ว่าอยู่ในคอแกเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่เดือนนี่นะนนท์นะเนี่ยที่ป๋าขอแบบว่าเฮียจะขายเหรอว่าจะขายเท่าไหร่มีคนจะซื้อนะผมเอาเองผมก็ซื้อผมก็ไม่เปลี่ยนตลับผมก็เอาเงินให้แกองค์นี้350,000หรือ400,000จำไม่ได้นะให้แกไปถือว่าเป็นพระของผู้มีพระคุณเราครูบาอาจารย์อันนี้ไม่ขายเพราะว่าซื้อแกมาไว้เพื่อมาเก็บถึงแกจะไปขายคนอื่นเราก็เสียดายองค์นี้ไปด้วยกันมา
องค์นี้ นี่คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ไปมาวิ่งกันมานี่แม่หลายปีอยู่กับแกหลายปีแกก็ห้อยอยู่ตอนหลังมีคนมาขอแบ่งแกเราบอกว่าถ้าแบ่งให้เขาเอามาเราก็ซื้อแพงกับคนอื่นดีกว่าก็ซื้อเก็บอันนี้เขาซื้อหลักพันโอ้ยสนุกแต่ก่อนไปซื้อพระ
องค์นี้คือหลวงปู่ทวด
ปี2497พิมพ์กลางลึกสวยมากเนื้อว่าน
พิมพ์กลาง เนื้อว่าน
องค์นี้สวยจริงนะนี่
องค์นี้ประสบการณ์นะยิ่งองค์ไหนมีประสบการณ์เนี่ยมันจะมีราคาประเมินไม่ได้ผมบอกเลย
เนี่ยขนลุกตลอดครับ นี่คือมันอยู่ในคอลูกพี่เราเนี่ยอยู่กับผู้มีพระคุณเราก็เลยแกแบ่ง
แล้วองค์ไหนที่เป็นองค์ที่พี่ป๋องใส่ที่เป็นถึง
องค์นี้โดยมากจะใส่
เมื่อกี้องค์เยอาละ
เนี่ยองค์นี้ก็จะมีอยู่องค์พิมพ์พระรอด
มันจะต้องมีเหตุผลว่าทำไมมีหลวงปู่ทวดตั้งเยอะทำไมใส่องค์นี้ทำไมใช้องค์นี้
นี่พิมพ์พระรอด
พิมพ์พระรอด
นี่พระรอดใหญ่
พี่ป๋องครับทำไมหลวงปู่ทวดองค์นี้พี่ป๋องถึงชอบห้อย
คือพระรอดเนื้อว่านเวลาจำเป็นจะไปไหนจริงๆเดินทางไกลๆก็จะห้อยองค์นี้เพราะว่าหนึ่งเป็นพระรอดคือรอดปลอดภัยอะไรเงี้ยพิมพ์พระรอดหน้าใหญ่แล้วเป็นเนื้อว่านปี2497แล้วองค์นี้เป็นพระที่สวยองค์นี้เป็นพระของนายตำรวจเก่าเราซื้อท่านเสียไปแล้ว
แบบนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ผม
เป็นล้านนะฮะไอ้แก่องค์นี้สวยมาก
หลวงปู่ทวดแต่เป็นพิมพ์พระรอด
พิมพ์พระรอดหน้าใหญ่เนี่ยเขาเรียกพระรอดหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดหน้าใหญ่เนี่ยจะแพงมีหน้ากลางหน้าเล็ก
อวดหน่อย
นี่เขาต่อ300,000ไอ้นี่บล็อกแตก
อย่าเพิ่งนะ โอ้
ปั๊มซ้ำ
โอ้
ผมบอกว่าราคาวันนี้เอา350,000นี่ยิกยักเดี๋ยวจะขึ้นเป็น 400,000 ปู่ทวดแต่ก่อนขายเอาไปไง1,800แล้วยังไงเดี๋ยวนี้กูต้องซื้อ80,000อ่ะด้วยความชอบปู่ทวดนี่ยังแยกกันไปอีกต้องกี่พิมพ์มีเนื้อโลหะมีปี2497มีปีพศ2505ยังมีปีพศ2502อีกเราเล่นพระเราไม่ใช่เล่นแบบไอ้เปิดไอ้ป่องเราเล่นต้องลึกซึ้งเราบูชาเราด้วยความศรัทธาแล้วเราต้องรู้ที่มาที่ไปถูกไหมมันยังอีกเยอะยุงมันอีกเยอะเลย
เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้น
ถ้ายุงชอบอ่ะต่อไปยุงจะซึมซับวันหนึ่งถ้าหากเรามีพร้อมอ่ะนะเราก็ยังมีคอยดูเหอะ
ขอพลังขอพลังดูดพลังก่อน
เนี่ยผมมันไม่มี